เราจะเล่นแต่ของสีเหลืองนะครับผมตามโหวตจากน้องๆทาง TikTok แล้วก็ Facebook นะคนบอกเลยต้องเหลืองเท่าที่เหลืองได้นี่ damage ก็ต้องเหลืองปรับ damage เป็นแบบเดิมนี่ damage ก็สีเหลืองนะครับผมนี่เหลืองหมดทั้งตัวท่าเต้น Booyah นะคนนี่ท่า Booyah ก็สีเหลืองทรงผมตาเสื้อกางเกงรองเท้าก็เหลืองนะลูกซองก็เหลืองแล้วกูจะไปลงไหนวะเนี่ยเมืองที่มันมีสีเหลืองๆเมืองอะไรวะไปอู่เรือเลย นี่หมาน้อยก็หมาเหลืองนะบอดก็บอดเหลืองลงก็ลงเคนเหลือง ลงเคนเหลืองลงก็ลงเคนเหลืองแล้วหมากูเป็นอะไรเนี่ยไป เอาตกฟาร์มเคนเหลืองก่อนนี่มีดก็มีดเหลืองนี่เก็บกระเป๋าก็เหลืองเตอะนะครับเก็บกองเหลืองหมัดก็เหลืองเหลืองทั้งหมัดทั้งหมา AK มังกรโอ้โหทิ้ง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 หมดเลย นี่ไง MP40 ก็สีเหลืองปืนอะไรอีกวะปืนเหลืองไม่เจอเลยอ๋อไม่เจอเลยว่ะไม่เจอปืนเหลืองเลยว่ะ โอ้โห M4A1 มังกร ลูกซองนี่ไงทุกคนลูกซองยาวเหลืองไม่มีปืนยิงไกลแล้วตอนนี้มีแต่ปืนชาร์จเกมนี้มีแต่ปืนชาร์จว่ะถังแดงไม่ยุ่งเพราะว่ามันสีแดงเฮ้ยกระเป๋า3เรียบร้อยเหลืองเตอะนี่อันนี้กระบองโอ้โหอันนี้กระบองข้าวโพดก็เหลืองเฮ้ยเห็ดเหลืองเก็บกินเห็ดเหลืองก็เก็บกินเครื่องดีดตรงนี้ก็เหลืองไอดีไปเลยไปไหนดีวะนั่นไง airdrop สีเหลือง airdrop จบ airdrop ก็เหลืองเฮ้ยมีคนว่ะมีคนว่ะแต่แม่งยิงไกลไม่ได้มีแต่ปืนชาร์จต้องเล่นชาร์จเท่านั้นน่ะไม่งั้นฆ่าเขาไม่ได้วะมาชาร์จก็ชาร์จไอ้ฟรีแคทอย่าไปกลัวดิวะมันชาร์จกันอยู่เราจะเป็นตัวที่เข้าไปชนะจะกลัวอะไรวะ โอ้ โอ้กวนอะไรกูเนี่ยข้างหลัง แรป มายังไงต่อมาปืนชาร์จชาร์จชาร์จ damage ก็เหลืองแป๊ด damage ก็เหลืองโอ้โอ้ damage ก็เหลืองโอเคแตกเรียบร้อย ice wall ก็เหลืองกูก็เกือบตายไปใจเย็นใจเย็นแม่งเอ้ยศพก็เหลืองนะครับผมมีคนอยู่หนึ่งคนมาตอนนี้มีคนหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้อยู่ไหนยังไงมากูชาร์จเลยกูชาร์จเลยกูชาร์จเลยมากูชาร์จเลยมา กูชาร์จเลยกูชาร์จเลยมามึงโอ้โหลูกซองควง <laughs> ลูกซองควงเหรอ แม่งลูกซองควง ปั๊บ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  damage เหลือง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 โอเคเรียบร้อยนะรักหอมแตกไปดิไปปิด ice wall ก่อนกลัวตายหนักหนาจริงๆ โอเคไม่มีแล้วนะไปต่อซ่อมเกาะให้เหลืองก่อนเกาะมันใสนี่ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปหา airdrop ต่อโมไซสีเลยวะโมไซโอ้โมไซสีส้มไม่เอา โมไซคอนเทนต์สีส้มกูลืมมีคนเฮ้ยทำไรพี่ฟาร์มนานเกินไป damage ก็เหลืองไอ้ damage แดงไม่เอาเอา damage เหลือง ice wall เหลืองเหรอ ice wall เหลืองเหรอหนูโอ้ย damage แดง ไปแต่ก็เหลืองเยอะกว่านะครับไอวอไอนี่ก็เหลืองนะครับผมนี่ยิงเหมือนกัน airdrop ตรงนี้มันสีฟ้าเราก็มองบนมันจะได้เป็นสีเหลืองนี่เก็บ airdrop แบบสีเหลืองนี่ ง่ายๆไม่มีอะไรให้เก็บเลยปานี่พุ่งหญ้าสีเหลืองนี่เราก็เหยียบพุ่งหญ้าสีเหลืองตรงนี้เลยเดี๋ยวเราห้ามยิงหัวละทุกคนเพราะว่า damage มันสีแดงเราต้องเอา damage เหลืองเฮ้ยมีคนตรงนั้นเรายิงไม่ได้ทุกคนดูไปมันอยู่ไกลเกินอะรถก็ขับไม่ได้มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันยังฟาร์มอยู่เราต้องรีบวิ่งเข้าไประยะประชิดวิ่งเข้าไปเราต้องรีบวิ่งเข้าไปต้องรีบวิ่งเข้าไปเราต้องรีบวิ่งเข้าไปป๊าบป๊าบ damage เหลืองคนแตกไปดิป๊าบป๊าบเรียบร้อยมึงไม่เห็นเอ้าชนะเหรอเดี๋ยวมันเหลือตัวเดียวเหรอวะเหลืองเตอร์ ทำไมมันไม่เต้นท่า Booyah วะแต่ Booyah ข้างบนก็สีเหลืองนะ